เมื่อเขารัก เมื่อเขาศรัทธาเรา นะ เห็นในความรู้ลึก เห็นในความรู้สึกจูนกันติด ทีนี้ล่ะค่ะ คุณ ยังไม่ต้องขายอะไร คุณไม่ต้องขายอะไรเลยก็ได้ เขาก็อยากจะซื้อคุณ เขาก็อยากจะบอกว่า อยากจะได้สิ่งที่มันล้ำค่าอย่างเนี้ย ที่โค้ชมีสอนเขา ได้ไหม ให้ความรู้เขาได้ไหม เพราะการสอนคือการช่วย การสอนคนคือการช่วย แล้วธุรกิจมันก็คือการช่วยคน คุณอย่าไปคิดลบว่าฉันจะมาทำกำไรฉันจะมาหน้าเงิน ไม่ใช่นะคะ การสอนคือการให้ การให้ก็คือเหมือนการที่เราแบ่งปันขุมทรัพย์เพื่อให้ เขาไปทำขุมทรัพย์ของเขาเองได้ แค่นี้เลย นะคะ เห็นไหม เงินมาละ เงินมาอัตโนมัติ